วินาทีที่ชีวิต ทะเลอ่าวไทยคลื่นสูง ลมแรง ซัดน้ำเข้าเรือนอนสุราษฎร์ธานี เกาะเต่า จมห่างจากฝั่ง 4 ไมล์ทะเล เจ้าหน้าที่นำนักท่องเที่ยวชุดแรกเข้าฝั่งแล้ว 15 คน ที่เหลือกำลังช่วยลำเลียงเข้าฝั่ง เมื่อเวลา 8 นาฬิกา รับแจ้งน้ำทะเลเข้าเรือนอน เส้นทางสุราษฎร์ธานีเกาะเต่า ชื่อเรือ ฑ.แสนดีมณีทรัพย์ 111 หมายเลขทะเบียน 308400045 ขนาด 114.93 ตันกรอส วิ่งออกจากท่าเทียบเรือเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีเมื่อเวลา 23 นาฬิกาของคืนที่ผ่านมา มีกำหนดถึงท่าเทียบเรือเกาะเต่าเวลา 5 นาฬิกาของเช้าวันนี้ เรือดังกล่าวเป็นของนายไพฑูรย์ คงจันทร์ อยู่บ้านเลขที่ 39/350 ตำบลบางกุ้ง อำเภอเมือง จังหวัดสุราษฎร์ธานี บรรทุกสินค้าเพื่อนำไปจำหน่ายให้กับนักท่องเที่ยวบนเกาะเต่า และผู้โดยสารทั้งนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างประเทศ รวมจำนวน 70 คน ขณะที่วิ่งมามีคลื่นลมแรง ไม่สามารถที่จะเข้าจอดท่าเทียบเรือได้ จึงลอยลำอยู่หน้าหมู่เกาะอ่างทอง ทำให้ลมที่กระโชกแรงและมีคลื่นสูงน้ำได้ไหลเข้าทางท้ายเรือ ทำให้ต้องอพยพผู้โดยสารก่อนเรือลำดังกล่าวได้จมลงสู่ก้นทะเล ห่างจากฝั่งประมาณ 4 ไมล์ทะเล ทางด้านนายอุดมศักดิ์ ขาวหนูนา ผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เขต 11 สุราษฎร์ธานี ได้กล่าวว่า ขณะนี้ได้มีเรือเข้าช่วยเหลือนักท่องเที่ยวที่ติดอยู่บนเรือลำดังกล่าวแล้ว โดยได้อพยพถ่ายนักท่องเที่ยวขึ้นเรือจำนวน 2 ลำ ให้การช่วยเหลือชุดแรกแล้วจำนวน 15 คน ส่วนที่เหลือกำลังทยอยเข้าช่วยเหลือนำขึ้นฝั่ง โดยพบว่าทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 3 เมตร และจากการสำรวจเบื้องต้นไม่มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บแต่อย่างใด สุกัญวลี สุวรรณรายงาน